กำดอกบัวจ้า วันนี้มีออเดอร์ดอกบัวนะคะ ทำแบบรวดเร็ว ดอกเล็กดอกกลางก็ยิ่งไวนะดอกเล็ก กำ10 ดอกนะคะ เราจะเลือกดอกบัวที่ขนาดไล่เลี่ยกัน นี่เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อย ไวๆ